สบายดีเด้อสบายดีเช้าวันอาทิตย์เนาะเป็นเช้าแบบ วันพักผ่อน ท่านใดที่เข้ามาแล้วขอให้ มีโชคลาภกับหวานใจเด้อ อากาศอยู่ลาวก็เช้าๆกันนะก็เย็นๆพอสายๆมันก็ร้อนร้อนแบบ ก็แบบคนแพ้อากาศเนาะ อากาศเย็นหน่อยหนึ่งก็ สิบ่ค่อยสบาย ก็เมื่อวานก็แสดงความยินดีกับ ฮานอยเด้อเมื่อวาน เมื่อวานท่านใดที่ติดตามเนาะช่องอันคลิปหวานใจเด้อเมื่อวานก็ ฮานอยก็แตกสามหน่อยเนาะเมื่อวาน ก็มาเบิ่งมื้อนี้ แนวทางนิเคอิหุ้น วี ไอ พี วันอาทิตย์เนาะหวานใจให้ วิ่ง รูดสี่กับห้าเด้อวันนี้หวานใจให้วิ่งรูดสี่กับห้า ก็มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่แปดแล้วก็สี่เก้า เจาะห้าก็มีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเข้ามาเอาแนวทางจาก ช่องหวานใจนำเด้อ เดี๋ยวหวานใจสิทวนตัวเลขให้อีกรอบเด้อนิเคอิหุ้น วี ไอ พี มื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูดสี่กับห้าเด้อ กระเจาะให้เนาะสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่แปดแล้วก็สี่เก้า เจาะห้าก็มีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเข้ามาเอาแนวทางกับหวานใจเนาะ มาเดี๋ยว เราไปพ้อกันอีกรอบเนาะกับช่วงฮานอย นิเคอิ หุ้น วี ไอ พี มื้อนี้ขอให้ทุกทุกท่านที่เข้ามา จงมีแต่ความโชคดีเด้อขอให้เฮงๆปังๆกับนิเคอิหุ้นมื้อนี้เด้อ